สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง คนที่ปลูกผักสวนครัวปลอดสารอย่างพวกเราต้องทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้นะจ๊ะ ทำไม่ยากหรอกไข่ไก่ฟองเดียวก็ทำได้ แต่ทีนี้จะเป็นหรือไม่เป็นก็ ไม่แน่ใจ แต่เราใช้น้ำประปา หนึ่งฟองก็ได้ห้าขวด ตีตีตีไปผสมน้ำ วิธีทำเยอะแยะมากมายแต่แป๊บเป็นลม ประโยชน์ใช้สอยของเขานี่ ช่วยตรึง ช่วยตรึงรากไนโตรเจน แล้วก็บ้านใครที่มี นู่นนี่มีกงมีกลิ่น ขยะมีกลิ่นส้วมตันเอาไปเทรดราดได้ เขาจะไปช่วยย่อยสลาย นี่ก็จะมาช่วยบำรุงดิน เติมจุลินทรีย์ดีในดิน แล้วก็ให้เขาช่วยย่อยสลายด้วย ราดไปแบบนี้ ราดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆพวกเรามีอะไรก็ลงลงคลิปไป คลิปสั้นสลับคลิปยาวไป คนที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้แล้วยังไม่ได้ทำคลิปก็อยากให้ทำซะ ทำไปลงคลิปไปรัวๆทำอะไรก็อัดคลิปเข้าไป ไม่ต้องไปสนใจยอดวิวใดๆทั้งสิ้น ทำไปด้วยใจรักเข้าใจใช่ปะ รักที่จะทำอะไรก็ทำไป ถนัดอะไรก็ทำปลูกถนัดปลูกอะไรในบ้านก็ทำไป แล้วแต่ความถนัดของเรา แล้วก็เอาประสบการณ์ของเราเนี่ยมาแชร์ แชร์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  เนี่ยเดี๋ยวพอ หมักสัก พักหนึ่ง ก็เอามาใส่กระถางปลูกนู่นปลูกนี่ ป้าป้าสวัสดีกัน
Good morning.
Good morning ป้าป้าเราก็แข็งแรง เก็บผักปลอดสารกินทุกวัน นี่ลดสารลดการนำเข้าสารพิษในร่างกายนะจ๊ะ ดูตัวป้าป้าเรานะ แข็งแรงในวัย เกษียณวัยชราอย่างพวกเราจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีเท่าที่ทำได้ ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะเอาไปทำดินปลูกแล้วแต่ใครจะหมักดินไม่หมักแล้วแต่ แต่ถ้าไม่หมักก็ต้องมี พวกปุ๋ยน้ำหมักเติมธาตุอาหารให้ดินต้นไม้มันถึงจะได้เขียวสดงดงามเห็นไหมมันต้องขยันให้ปุ๋ยนะ ถ้าไม่ให้ปุ๋ยต้นไม้เราก็จะไม่โตเหมือนกัน โอ้ย นู่นนู่น มะพร้าวสับตากไว้นะตากแดดตาก
กี่วันแล้วตากฝนด้วย
แดดตาก ฝนตากลมตากเอาไว้ให้ พวกสารแทนนินมันระเหยออกไป จะเอามาผสมเอามารองกระถางเนี่ยส่วนมากเราจะมารองกระถางไว้ก่อนที่จะใส่ดินเพราะว่าพวกมะพร้าวสับเขาสามารถดูดซับความชื้นได้เป็นอย่างดีคือรักษาความชื้นได้แล้วก็ทำไม่ทำให้ดินแน่น นั่นแหละเห็นเห็นไหมที่เราปลูกพืชผักต่างๆเราไม่เคยที่จะเปลี่ยนดิน ปลูกในกระถางปลูกในวงบ่อซีเมนต์อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เราไม่เคยเปลี่ยนดิน เนี่ยถ้าเกิดไอ้ต้นนั้นตาย เราก็ปลูกใหม่ได้โดยการเติมธาตุอาหารปุ๋ยน้ำหมักเติมธาตุอาหารให้เขาไม่ต้องเปลี่ยนดิน ใช่ไหม ถ้าสงสัยว่าในดินมันจะมีมดมีแมลงเราก็ใช้สมุนไพรที่เราทำไว้อะ พวกสมุนไพรน้ำหมักใบ ขี้เหล็กใบน้อยนา น้ำหมักพืชขมเอาไปใส่ดินไว้ก่อน ฆ่าแมลงสมมุตินะ เนี่ยที่เราเพาะไว้กระท้อน เราดึงออกไปแล้วเอาออกไปปลูกอ่ะ แล้วดินเก่าอ่ะทำยังไง ดูแล้วไม่มีปัญหาเรื่อง มดแมลงต่างๆเราก็ เติมปุ๋ยหมักให้เขา แต่ก็ผสม ส่วนผสมน้ำหมัก กำจัดแมลงไปได้นะ เออแล้วก็ปลูกอย่างอื่นได้เลยไม่ต้อง ไอ้นี่ ส่วนนี้เอาออกมาตะกร้านี้เดี๋ยวเราจะเอาดินไปใช้เหมือนเดิมเอาไปเนี่ยสามารถมาผสม ผสมกับนี่ได้เลย ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเอาสายยางมา ฉีดเพื่อให้จุลินทรีย์เขากระจาย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะเพื่อเร่งดอก เร่งรากฝอยให้แตกออกมาหากินดูดปุ๋ย นี่ที่เราให้ไปเนี่ยเขาจะดูดปุ๋ยได้เป็นอย่างดี ไปละมาทำให้ดูมาทำให้เบิง คนที่รักการปลูกปลูกทุกอย่างทุกชนิดลงคลิปได้เลยคลิปสั้นสลับคลิปยาวเรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube ไปเรื่อยๆ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมง ลงคลิปแบบรัวๆเอาแบบวันละ สามสี่ คลิป เพราะถ้าเปิดใหม่ยังไม่มีคนเห็นเออ เราก็ลงไปแบบรัวๆได้เลยนะจ๊ะ คลิปยิ่งเยอะช่องยิ่งลอยตัวนี่ทีนี้ก็รอใครด้วย รอคนที่รักการปลูกมือใหม่หัดปลูกมาเจอช่องพวกเราแล้วเราก็ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยที่จะต้องไปตามซับไม่เหนื่อยที่ไปต้อง ไปคอมเมนต์ช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นเราถ้ามีคนมาเห็นแล้วเข้ามาคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์อย่างเดียวก็ได้ คนไหนที่มาขอแลกซับ <laughs> ก็แล้วแต่ว่าจะให้หรือหรือไม่ให้แต่ถ้าจะให้ก็ให้กลุ่ม เอ่อกลุ่มเกษตรกลุ่มปลูกผักจะดีมากนะจ๊ะ เมื่อกี้เราถ่าย ภาพนิ่งไปแล้วใช่ไหม โอเค ไปละเดี๋ยวไปทำงานต่องานเยอะแยะจะแปะเป็นลมอย่าลืมนะ ลงคลิปสั้นสลับคลิปยาว คลิปสั้นตามซับมาให้พวกเราเรามันช่องเจาะกลุ่มไงเดี๋ยวคลิปสั้นมันตามมาให้เอง นะจ๊ะคลิปยาวก็เติมชั่วโมง สู้ไปด้วยกันฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ความรู้ใหม่ๆได้ความรู้ใหม่ๆจากช่อง เอ่อเกษตรช่องปลูกผักเยอะเลยตอนนี้ ทำงานต่อ แค่นี้นะ